อ๋อชุดฟ้าเนี่ยเอ้ยใช้แหวนนี่เลยเหรอ แหวนอีเวนต์ไปเลย
ไปดิ
บึ้ง
ไปเว้นแรกได้ครับ
เฮ้ยห้องลับปะ
ไม่รับ
ไม่มีอะตีเป็ด ห้องลับเป็นไงวะหน้าตากูลืมละ กูรู้ว่ามันใหญ่
วงกลม
มันใหญ่แล้ววงกลมแค่นั้นแหละ
วงกลมมา รับ
ห้องนี้มันดูยากอะดิ ไอ้ที่แม่ง
ง่าย
ง่ายอะ ตีนี่กัน
ง่ายง่าย
ห้องอื่นยังดูชัดเจนอยู่นี่อันนี้แม่งเขียวเหมือนกัน มา speedrun แล้วค่อยไปตีมอนที่ ทิ้งขวานไฟวะ ตีนี่แป๊บเดียวตายเลย เอ๊ะ แท็ก วิดดอม สปีดกับ แอคแท็ก2แอคแท็กสักครั้งไหม
แท็กที่มันห้า
5กับแอคแท็ก2เออ
แอทแทก แท็กห้าเอาแอทแทกห้า
นะแอคแท็ก 2กับสปีด5นะ
เอ้ย เอา speed เอา speed มันจะมีให้ถามอีกรอบว่า attack ห้ากับ speed ห้า
อันนั้นเอาแอคแท็กดีกว่า
แต่เอา attack อันนี้เอา speed
เดี๋ยวสปีดแอคแท็กมันน้อยอะ2เอง มันมีแอคแท็กเยอะนี่ ครับสักครั้ง2 ครั้ง
แท็กเราได้จากอาวุธเยอะอยู่
แอคแท็กที่สปีดจะพอ แต่มันไม่แรงไงก็เพิ่มกว่านี้ เคยลองเล่นเนี่ยเต็บล้วนเนี่ยแอคแท็กไม่มีแม่งอยากตีอย่างเบา
เอ้ยตีแรง
กูเล่นแล้วเบาจัดเลยไม่มี damage อะ เฮ้ยอะไรเขียวๆเห็นไม่เห็นใน
เล่นดาบ
map ปะ
เอ้ยกล่องของขวัญไปดิ
ไปดิไป เอามันคือกล่องอะ เพิ่งรู้อะ กูเห็นหลายรอบแล้วไม่ได้ไปดู อ๋อเนี่ยจะละเฮ้ยมันอยู่ตรงบึงแล้วโอ้เขาตีนี่กัน กูจะตีเห็นกัน โอ้ดันเกิด ได้ดรอปอะไรวะ
เอ้ยกูได้ของขวัญ
กูได้ถ่าน
โอ้ยได้นม
ไม่ได้ถ่านทำอะไรวะ
ทาน ไม่รู้ลองกินดู
กินไปเขียน แต่มันแย่มากเลยนะมันติดลบเลย
อืม
ข้างบนปะ ไม่ใช่เออบอสอยู่ข้างบน ทางนั้นเคลียร์มัน เคลียร์ที่หลังก็ได้มอนคนโคตรเยอะเลย
เนี่ยของกูอะ
มีบอสรับเนี่ย แต่ตีบอสนี่ได้เราจะได้กล่องนะ
ที่ไหนมึงไปไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนข้างบนขึ้นมาวางมา ถึงห้องบอสละ
ฮะ
อ้าวอยู่คนละห้องเหรอ่ะเอ๊ะอยู่คนละ map อ่ะ
กูอยู่ข้างนอก
เอาเหรอ อยู่ข้างในดิ นี่ไอแท็ก2ครับไอแท็ก7กับเด็ก2
ด้านอะไร
เฮ้ยเจนได้ธนูเหตุ
เฮ้ย
โอ้แล้วได้ขวดใหญ่ด้วยอิม ยาเลือดอ่ะ
อ๋อมึงลงดานเห็ดเหรอ
โรงงานเหตุมา กูได้ยาขวดใหญ่เลย เย้ทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรไม่ได้แล้ววะ จะทิ้งมานะ กูก็บอกอยู่โรงงานเหตุ แท็ก7แท็กดีกว่า แป๊บนึงเก็บ นี่กันของเต็ม ของกูเต็มเยอะ ก็ไปหาเพิ่ม เดี๋ยวได้ยาใหญ่วะ ขวดละ150ทิ้งถ่านแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรได้
กินได้เพื่อน
กินได้ใช่
ลองกินดู
ทิ้งไปแล้วดิ ค่อยหาใหม่นะ
แบบกินตอนสู้บอสเว้ยเราจะโอพีมาก
กูอ่านเมื่อกี้มันไม่โอพีนะ มันลบด้วยนะ ลบเด็กกับสปีดกูอะ
ๆแบบเราจะแบบโอพีสุดตึงอ่ะ
กินโอพีดิตายก่อนเนี่ย ไอ้บึงอะไปปะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
อะดิ อยู่ในบึง
ด้านไหนเลยบึง ไอ้นี่อ๋อเห็นละโอ้มึงไปเร็วจัดเลย เดี๋ยวมันกูตีด้วย quest ยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยขวานเหี้ยแล้วนะ
มองไม่เห็นนะไม่ได้เปิดสุด ขวาตีเลย มาตีเทพ
ขวานเทียหก
เย่ไม่หลบไปเลย เย่ แวะตีมอนก่อน
แท็กเจ็ดกับ ไอแอทแทกสองไอแอทแทกเจ็ดกับเด็กสอง
ไอแท็กเลย
น้อยๆ เด็กเด็ก
ไอแท็กแจ้งเจ็ดเลย
เด็บตั้งสองเลยเว้ย
โอ้โห attack ดีกว่าตีแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เด็บดีกว่าถึกขึ้นเล็กน้อย
<laughs> เล็กน้อยไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่มันก็ส่งผลแหละ เราต้องสองหน่วย ไม่มีบอสเลย
แค่สองหน่วยเพื่อน
ตั้งสองหน่วยเลยนะ สองหน่วยเยอะเลยนะ
ไปหาแบบ หาเซอร์วีเพื่อนใช่
เซิร์ฟฟรี มีเหลือเกม
ไม่มี
มันก็ไม่มี
คนมันเยอะมันแย่งกันตีเนี่ย
ก็มาอีกฝั่งหนึ่งดิอยู่กองอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย เนี่ยเห็ด
นี่เอาบอสเฮดบอสเฮด
กูเน้นร้อนเห็ดเป็นหลักอะเพราะมันอีเวนต์อยู่ เดี๋ยวปะไม่ต้องเรียก เดี๋ยวคนมา
เรียกเขาเลย
เราต้องตีมอนอีกเพียบเลย แบ่งกูด้วย
ว้าว
นะ
ครบละ
กูไม่ครบไงกูไม่ทำ เนี่ยเพิ่งเสร็จแล้ว
อ๋อแค่หนึ่งแค่ระดับหนึ่ง
มีสองไหมเหรอสองได้พี่ กูไปขวานะเอ้ยไปซ้ายนะไปตีมอน ไปเจอรีดอะบอสรับ
มีด้วยเหรอวะ
ก็เป็นตัวเห็ดไงเคยเจอดิ ห้องกลมๆอ่ะ บิดดอมแปด เล็งมานา
โอเคครบละ
ครบแล้วกูไล่ตีวัวอยู่ เพื่อได้ระเบิดหิน มีเก็บไว้ สำรอง
เด็กโฮกับวิดดอมแปดเอาวิดดอม
วิดดอมดิ วิดดอมต้องแปดเนี่ย
อืม
เออวัวไม่ดรอปเลยเห็นระเบิดเห็ด ของดี
อ่ะ ที่บอส
มาละ เอ้ยตีกล่อง จะเลยจะเพิ่งว้า เออใหญ่ใหญ่ ใหญ่ๆเก็บได้แค่สองขวด มันเต็มแค่ 2 ขวด
เฮ้ยอย่าเลย ดูก่อนมีวาร์ปสวอมไหม
กูมีวาร์ปบนสุดเลย แต่ยังไม่อยากใช้ขอตันก่อน เฮ้ยตันเห็ดไปตี
เฮ้ยรอด้วย
วาร์ปอะ วาร์ปตามประกาศ
กูอยู่โลกกูอยู่เอฟโซนดิ
เอาเหรอ กูเข้าไปแล้วดิ โทษ เออ Legendary Drop คนหนึ่ง ระเบิดเห็ดอยากได้ มีสำรองไหม
สวอมไฟเออร์
อ้าวคนแตกเวล เฮียเวล58ตายแอก เย็นเจอเห็ดฆ่าวันเห็ด
เอามาไง
อืม โอ้ไม่นะสาฟาร์มตั้งนาน กูเพิ่งแตกมาเนี่ยเวล50กว่า กูเริ่มรู้สึกว่ายาขวดใหญ่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เก็บน้อย เอ๊ะหรือคุ้มวะคุ้มเดี๋ยว
ผมดิ ฮิว300เลยนะเว้ย
เออถ้ารวมก็คิว300มันก็คุ้มกว่าขวดเล็กนี่วะ
คนเล็กฮิวแค่50
กด2ทีแต่เต็มอะ อยู่ไหนเนี่ย ลงบล็อกปะ
คือการเห็ด
ใช่ปะ กูลงบล็อกก่อนเคลียร์มัน โอ้โหบล็อก
เดอะบ็อกออฟฟิศปะ
<laughs> บล็อกฟิตด้วยบล็อก
แบบแต่ก่อนที่เขามาฉายช่องเจ็ดอะตอนดึกๆอะ
จำไม่ได้วะ เดี๋ยวค่อยดูวะดูแต่หนังพอเจ็ด
นั่นแหละหนังช่องเจ็ด The Box Office
เหรอ ไม่คุ้นลืมอะ ไม่ค่อยจำเลย
เฮ้ยบอลลับ
เมีย
โอ้ยยังไม่ดอกที่อะไรเลย
เอออย่างไรก็ drop แล้วเว้ย
เฮ้ยทำบัตรอะ
ดีอ่ะ
ดีดิ
เดี๋ยวค่อยไปกูอยู่ในดัน เด็ก8กับเลือด30เอาเลย
อ๋อ ตอนเด็ก
ว่าเด็ก
เลข8เลยเว้ย
เด็ก8แต่เลือด30ก็เยอะนะเว้ย ถึกขึ้นเยอะเลย
อู้อู้ตายจะตายตายเหี้ย
เอาไม่ได้กับธนูโคตรแรงเลยเด็กเด็กกี้
ธนูไม่มีดิ
อืมตายตกไปละ
อู้จะตายจะตายเหี้ย
เสียดาย คือเสียดายเลย
อู้จะตายจะตายตายอู้
เอ้ยตีด้วยตีด้วยตีด้วย อ๋อเอฟเฟกต์นี้ที่นี่เอง เลยตายไม่แปลก
กูไม่ได้ตายเพราะไอ้ตัวท่านนั่นไอ้ที่กูตายมอนเนี่ยไอ้สัตว์ มอนตีเนี่ย
เปลี่ยนเฟสแล้วเปลี่ยนเฟสแล้ว เออเปลี่ยนเฟสแล้ว
ไอ้เฟสต้นตีนเนี่ยนะ
อืม โอ้อยู่กองกันด้วยโอ้โหเรียบร้อย กูสุดแมปอะ กูไปก้าวใกล้แล้วสุดแมปอะ
เดี๋ยวเจอวิโรจน์ก้าวไกลนะครับ
อ๋อ โอ้ยโดนอะไรเนี่ย มันใหม่อ่ะ
มันใหม่ดิ
อืม สอง อู้อู้ โดนกล่องเดียว อู้กลับกลับ คือรอยเขากลับเลยเนี่ยกูไม่ไหว มาละ มาต่อ รอนเปลี่ยนเฟสอะ เฟสนี้มันหลบไงวะ มันต้องมีวิธีหลบดีๆไม่เปลี่ยนเฟสวะ โอเคง่ายละ
นี่แหละอันตรายนะเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะ
เออ What the fuck
อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตราย
เฮ้ย อย่าเล่นยาเลยพวกพี่เนี่ย เอ้ยเกือบโดนอ๋อเกือบโดนไหนไม่ดับเลย
ไม่มีใครดรอปเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยกูตี18%เลยเว้ย
เอ้ยอย่างน้อยก็ทาเทียร์หกวะ
เจ้ามีดแดกเกอร์อะ
ตีให้มันดรอป หวังบอล น่าจะดรอปเทียร์หกวะบอลพวกนี้
เราด้วยเราด้วยโว้ย เรากูด้วยเว้ย
เออเลือดกูจะหมด กูไม่เห็นเลือดตัวเอง
เรากูแน่บักฮานี่
ตามดิ
ปิดคนก่อน
ปิดละ ของกูปิด auto เลยโอ้ดีอะไรอย่างมัน โอ้ยเดี๋ยวออกพอดี โอ้โว้ มาถึงบอลละ ทำไมมาตรงนี้เนี่ย
เกาะกูยังน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
อืม โอ้ระวังพื้น
อู้
ไม่ดับไปเลย
ดอกที่อะไรเลย
เฮ้ยได้ขวานเทียวหกย่อยเลย
เกาะเทียหกมันอาจจะมีเกาะอัปเกรดนะเว้ย
เทียเจ็ดเนี้ย น่าจะยังนะ
อืม อาจจะยัง
อืมเทียหกก็ดิเอาไปแลกเหรียญ